ครับ
ตรงนี้คืออะไรนะ
อันนี้ก็จะเป็นตรงนี้ก็เป็นบ่อน้ำทิพย์นะครับ
อ๋อ
แล้วตรงนี้ก็เป็นหินย้อยที่เปรียบเสมือนระฆัง
เปรียบเสมือนระฆัง
ที่เขาเรียกว่าถ้ำระฆังครับ
ทำระฆังก็คือตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับบ่อน้ำตรงนี้ก็เป็นบ่อน้ำที่ผุดขึ้นมาจากดินก็จะมีความเย็นสูงครับ
อ๋อ อืม
ถ้าไม่เชื่อลองได้ครับ
โอ้มีความเย็นใช่ไหม
สัมผัสได้ครับ
สัมผัสได้เลยนะเอาวัยรุ่นลองไหมลองจับดูดิเย็นมากเลยนะ เย็นเปล่า
เย็น เย็น
เย็นครับจับได้จริงปะเนี่ย
เย็นเปล่า จับได้จริง
ได้ครับ จับได้เลยครับสามารถเอาขวดกรอกไปอาบที่บ้านได้
ได้ไหม นี่เห็นไหม อ้าวเอาแล้ว
เอาแล้วนะ
น้ำแล้วไงครับน้ำ
ยังไง ลองจับดูดิเย็นไหม
เอาทิ้งเลยกระดกให้หมดเลยกระดกให้หมดเลย
ไม่เท่าไหร่นะ
<laughs> ไม่ได้
รูปหน้าได้นะ
เย็นเหมือน
รูปหน้าได้รูปหน้าได้
น้ำแข็งในกระติกที่บ้าน
โอ้ย
อืม
อุ้ยตรงนี้
อันนี้ก็จะเป็นน้ำที่ผุดขึ้นมาจากใต้ดินนะครับ
เฮ้ย ทำไมตรงนี้เย็นจังอะ
อ๋อ
ตรงนี้เย็นมากเลย
ตรงนี้จะเป็นหินย้อยนะครับ
โอเคอันนี้
ที่เขาเรียกว่าถ้ำระฆัง
ตรงนี้เย็นมาก
ทางระฆัง
นี่ก็คือหินย้อยที่เป็นรูประฆัง
อืม
รู้สึก
ต่อไปจุดไหนอีกไกด์เราไปดูตรงไหนได้
ก็เดี๋ยวไปถ้ำใหญ่ครับ
ไปถ้ำใหญ่ใช่ไหมเอาไป
น้ำไฟสายสอง
ใส่แล้วสุด
แล้วตรงนี้ก็จะเป็น พ่อปู่พญานาคที่กำลังจะสร้างครับผม
เขาเรียกอะไรนะพ่อปู่พญานาค
ครับผม
กำลังจะสร้างเลยนะ
ใช่ครับ แล้ว ตรงนี้ก็จะเป็น พ่อปู่ ศรีปริสิทโธครับ
โอ้โห
อันนี้ที่จริงเขาไม่มีเศียร
อืม
หลวงพ่อเขาหล่อขึ้นมาใหม่ครับ
เนี่ยนะหล่อเศียรหลวงพ่อขึ้นมาใหม่
ใช่ครับพระองค์นี้ก็เป็นพระเก่าแก่
อืม
ครับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองครับ
อืม โอ้ ไกด์ลงมากี่รอบแล้ววันเนี้ย
อ๋อ5 รอบได้แล้วครับ
ทำไมดูเหนื่อย
ไม่แทบไม่ได้พักเลยครับ
<laughs> อ๋อโหเสียอะไรไม่ได้พักอ่ะ
แล้วตรงนี้ครับที่อยู่บนบาทนี้ก็คือเป็นต้นแบบขององค์นี้ครับ
อืม นี่นะเป็นต้นแบบ
อันนี้องค์เล็กเป็นต้นแบบขององค์ใหญ่ครับสวย
อืม เอาสมมตินี่วัยรุ่นเขาเข้ามาเนี่ยจะไปกราบพระตรงไหนได้
อ๋อก็
ไกด์พากราบพระตรงไหนได้
ตรงนู้นครับก็จะเป็นพระประจำวันเกิดครับ
ตรงนู้น พระประจำวันเกิดเอาไกด์พาไปสิเอาพาวัยรุ่นไปกราบพระหน่อย
เปิดไฟได้ครับ
อ่า
เหมือนได้เลย เหมือนได้เลย
อันนี้วันพฤหัสอันนี้วันพุธกลางวันครับ
อืม
อันนี้วันอาทิตย์ครับ
พุธกลางวันนี่ไงของผม
เฮ้ย อันนี้วันจันทร์ครับ
ฮะ
นี่ของผม
อันไหนวันจันทร์นะไกด์
หนูเกิดวันอาทิตย์
อันไหนวันพุธอ่ะวันนี้วันอังคาร
อัน โอเค
โอ้เมื่อกี้วันจันทร์แน่นอน
เบอร์นิดหน่อยครับ
เบอร์นิดหน่อยนะโอเคไกด์ทำงานหนักแล้วเนี่ย
ไม่ค่อยได้พักเลยครับ ครับ
มองไม่เห็นเลยมีไง
โอ้
อันนี้เปิดอยู่
โอ้ยนี่วันพุธ
เปิดนะ
ไฟก็เปิดอยู่ครับ
โอเค
ครับผมก็สามารถหยอดแบงค์หยอด
ไม่มีตังค์
ตังได้ครับ
หยอดแบงค์หยอดตังค์ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
นะเอามันเดี๋ยวพาวัยรุ่นไปกราบพระตรงข้างหน้าดีกว่า
ครับผมครับ
มีนี่หว่า
วันพุธ
จุดนี้ครับ
จุดนี้คือ
ก็จะเป็นพระต้นแบบในนิทานเรื่องพระพุทธเจ้าสอนให้รู้ว่า เราต้องทำดีเข้าไว้ครับ
อ๋อเนี่ยนะเป็นต้นแบบเลยเหรอ
ใช่ครับก็จะมี พระพิฆเนศมี
อืม
พระพุทธเจ้าแล้วก็มีพ่อปู่ฤาษีต่างๆครับ
อ๋อ
แล้วก็ที่เห็นเป็นรากอย่างนี้ก็คือรากต้นตะโกครับ
รากตะโก
ที่มาของวัดถ้ำตะโก
ถ้ำตะโกก็คือมาจากรากนี้กับถ้ำนี้
ใช่ครับ
อ๋อ
อันนี้คือถ้ำระฆังครับถ้ำตะโกอยู่ข้างบนนู่นครับ
ถ้ำระฆัง ถ้ำตะโกอยู่บนนู้นใช่ไหม
ครับ
อ่า
น่าตอนนี้
ป่าเดี๋ยวพาไปกราบพระตรงนู้นหน่อยใกล้
ครับพระตรงนี้กลับอันนี้ก็ไหว้พ่อปู่พญานาคครับหยิบธูปมา 5 ดอกครับ
อืม อืม อ่า
คนละ5 ดอกเลยครับ
ห้าดอกเลยนะ
ครับ5 ดอกครับ
เอาไปรุ่นเร็ว
คนละห้าดอก
อืม
คนละดอกครับ
เขาบอกคนละห้า
คนละ 5
อืม
ยังมีกี่วันเดียววันนี้ ถูกไหมเนี่ย
แล้วก็
อืม
ครับ
อืม
แล้วก็ไปแท็กมาผมจุดให้
เรียนจุดไฟชัดๆ ไฟดับ
ร้อนนิ้วแล้วมั้งไกด์กู ร้อนไหมไกด์ ยังไงอะ
แก๊สเกือบหมด
แก๊สเกือบหมดแล้ว <laughs> จุดดอกจุดคนเดียวแก๊สเกือบหมดเลยเหรอ
ครับ
อืม
เดี๋ยวถ้าหมดเดี๋ยวมีอันโอ้ยร้อน
โอ้ร้อน
ใจร้อน
<laughs> โอเคไม่เป็นไร ให้จุดธูปคนเดียวพอคนเดียวพอ อืม
คนเดียวถ้าจะไหว้คนเดียวก็แบ่งกันคนละ2 ดอกก็ได้
อ๋อนะแบ่งกันวัยรุ่นแบ่งกัน
นี่เก็บ
อืม
2 ดอกครับ
อ่า
ครับเก็บเลย
เก็บเลยครับแบ่งกัน
เนี่ย
อืม
2 ดอกครับ
อ่า
อันนั้นได้1 ดอกแบ่งออกมา
อืม
แล้วก็เอาให้น้องเขา2 ดอก
อืม
ก็แตะตัวกันได้แตะตัวแล้วก็
อ๋อหมายถึงแต่ตัวยังไงนะให้
อย่างนี้ครับ
อ๋อถ้าแต่ตัวกันนี่ก็คือธูปก็จะรวมกัน
ใช่ครับ
โอ้ไกลสุดยอดเลย
นะ
เป็นไงไหวไหมเนี่ยไกด์
อย่าให้แบ่งไหวแบ่งกิน
ใจเย็นนะหายใจดีๆ
ครับผม
อ่า
เราคนที่
อยู่ฝั่งไหนอะ
ถ้าขึ้นไม่ไหวชี้ทางให้ก็ได้เดี๋ยวไปเอง
ว่าไหวครับผมไหวครับ
ไหวนะ
โอ้ยเหนื่อย
ไหวแน่นะ เอาโอเค เดี๋ยวจะไปช็อกอยู่กลางทางไม่ได้นะเขาอีกลูกหนึ่งสูงไหม
ไม่ ผมไม่ชอบ
สูงไหม
ก็
ที่เราจะไปเนี่ย
นิดหน่อยครับ
นิดหน่อยนะ
นิดหน่อย
ไปต่อครับ
ไหวจริงไหมนี่
ไหวครับเจ้าของสวนปะเนี่ย
โอเคอ่ะ ไปลุย
เจ้าของสวนมะม่วงบ่นี่
ไป ไปไกด์กู
มะม่วงทองคำ
อันนี้คืออะไร
อืม อะไรนะ ขาลงกิ้งลง เดี๋ยว ไกด์ ลูกทัวร์นำหน้าหมดแล้ว ยังไงไกด์เรา ใจเย็นใจเย็นไกด์ ตาย ไกด์ไหวจริงไหมนี่
ไหวครับ
ไหวนะ
ไม่ไหวผมก็ไม่ไหวแล้ว
โอเคโอเคไกด์ ลูกทัวร์นำไกด์หมดแล้วเนี่ย โอเคเอาไกด์นั่งพักก่อนนั่งพักก่อน นั่งพักนั่งพักก่อน
น้ำครับ
โอเคน้ำอ่ะไกด์จิบน้ำกันไกด์โอเค จิบจิบใจเย็นๆ โอเค
ไม่ไหวอย่าฝืน
ไม่ไหวจะฝืนนะ โอเค
ผมกินน้ำผมก็ต่อได้
เหนื่อยจังวะ
เดี๋ยวพักก่อนครับ
ลูกทัวร์หนีหมดแล้วไกด์
ไป
ใจเย็นใจเย็น
นั่งครับเดี๋ยวไปข้างบนครับ มาจะเห็น
กูจะตก
เมือง
อืม
2โอเคพอดี
ลพบุรีแล้วก็
อืม
บ้านหมี่ครับ
อ๋อ อืม ไม่เหนื่อย
พันกี่ขั้นครับเนี่ย
ไม่
1,700 ขั้นครับ
น่าดูซีดๆนะไกด์ เดี๋ยวถามก่อนชื่ออะไรไกด์ชื่ออะไร
ชื่อกีตาร์แต่ฉายาชื่อตาทะลุโลกครับ
ชื่อกีตาร์ ต้าทะลุโลกฉายาต้าทะลุโลกบ้าใครตั้งให้
เพื่อนครับ
เพื่อนนะ
แล้วก็หลวงพี่ครับ
หลวงพี่ด้วยชอบไหมชอบไหมฉายานี้
ก็พอได้ครับ
พอได้นะ
ก็ดูเท่
โอเค ใจเย็นใจเย็นพักให้ เฮ้ยลูกทัวร์ไปไม่ห่วงไกด์เลยอะไรวะ โอ้
ดีนะหายเป็นโรคหอบ
หายเป็นโรคหอบเป็นโรคหอบด้วยเหรอเนี่ย
แต่ก่อนผมเป็นครับ
เอา
ก็เป็นโรคหอบ
ดีๆ
ไปด้วยดีกว่า
ผมก็ได้ ถ้าเป็นโรคหอบอีกผมก็ได้
งั้น งั้นพักนานๆหน่อยไกด์
ไม่เป็นไรครับ
อ่าอ่าอ่า
หายแล้วครับ
เอาผมว่ายน้ำก่อน
โอเค
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปค่อยกิน
ไม่เป็นไรเอาเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อุ้ยทำไมแมสเปียกอ่ะ
ฮะ
ก็เปื้อน
ต้องเปลี่ยนแมสอีกแล้ว
โอ้ยจะตาย
อะไรนะไม่เคยเหนื่อยขนาดนี้มาก่อน เคยขึ้นมาจริงไหมนี่
เคยครับ
โอเคอ่ะเคยไป
เคยพาโยมขึ้นมา
โอเคนะ
เขาวงพระจันทร์ผมก็ขึ้นมาแล้ว
เขาวงพระจันทร์ก็ขึ้นมาแล้วด้วยบ้า
3,700
3,700จริงปะเนี่ย <laughs> ใคร
แค่นี้ยังเหนื่อยเลย
อ่า
เพื่อนนั้นไปแล้วพักนะแต่
โอ้โห
โอ้ย
ไกด์แทบคานขึ้นนะลูกทัวร์ทำไมมันเดินชิวจังวะ
แต่ที่รู้เดี๋ยวต้องหาว่า
เสียวตัวเข้ามา อืม
โอ้ยทำไมขาสั่น กูก็ กูขึ้นมาทำไมไม่ได้กู
อะไรนะ ว่าไงนะกลัวความสูง
นิดหน่อยครับ
นี่นะ ไกด์ทำไมขาสั่นอ่ะ
เหนื่อยครับ
เหนื่อยครับโอเค
มันวูบวาบไปไม่รู้
มันวูบวาบไงไม่รู้ ลงได้ไหมนี่ไกด์
ได้
ได้นะโอเค
แต่สงสัยต้องกิ้งลงครับ
อ๋อโอ้ย
นั่งลง เหมือนเคยขึ้นมาอย่างไงไม่รู้
ผมไหว้แล้วครับเมื่อกี้ผมไหว้แล้วครับ
เดินได้ปลอดภัย อุ้ยน่ากลัวว่าก
ระวังมันของรัก
เดินไหนอะ ลองโดดไปดู
ไม่เอาอย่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 า อย่าหาเล่นนะอย่าขาหักไม่เอา
โอ้ไม่ขาหักหรอกครับตายเลยครับ
ที่ตรงนี้เสร็จ ไกลว่าเราลงนั้นดีกว่า
หยุด
ไกลว่า
ไอ้พวกนี้
ใจจะวาย
ได้
เรามาวิ่งจูดกันนะแล้วก็ให้ เอาแล้วก็ลงไปด้วยดิ ตรงนี้ได้ไหมครับเนี่ย
หมายถึงสืบทอดตำราเลยเหรอ
อยาก
ใช่ครับแต่ก็จะมีลืมบ้างครับ
อืม อืม
เพราะ โอ๊ยหนาม
เอายังไงไกด์
เอาเพราะหนาม
เฮ้ยโทษหนามเลย
โอ๊ยหนาม
เอา
อยู่ไหนวะ
เอา
หายไปไหนวะกูลงไงวะ
จะไปตรงไหนจึ๊บ
อืม
ล้างนี่โดดตรงนี้ได้
ไหวไหมล่ะไกด์เอ้ย
ไปไหนดีวะ
เฮ้ยไม่เอา
ฮะ อ๋อ
จากไหนเนี่ยครับ
มาจาก เนี่ยข้ามเขาไปเนี่ยอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้มาจากวัยรุ่นมาจากนราธิวาส
นราธิวาส
วุ้ยนั่นไง
รู้จักไหมนราธิวาส
ลิงนั่งมองอยู่
รู้จักครับ
อยู่ตรงไหน
โอ้ไกล
ไกลไหม
ไกลมาก
โอ้เห็นไหม
สุดขอบประเทศเลยครับ
สุด สุดขอบประเทศเลยนะอืม
ลิงอะไร เด็กอะไรอ่ะใช่พระพุทธเจ้าไหม
ไม่เรื่อง
มีนิทานเรื่องหนึ่งเดี๋ยวนะอันนี้ใครนะเนี่ยเด็กนี่
อันนี้เป็นลูกของพระพุทธเจ้าครับแต่ที่จริงเขาไม่ได้เรียกลูกของพระพุทธเจ้าเขาเรียกอีกชื่อหนึ่งแต่ผมลืมครับ
อ๋อลูกของพระเจ้าเหรอ เรียกว่า เรื่องเหรออ๋อ
ใช่ครับ <laughs> ก็คืออ่านนิทานอ่านหนังสือมาก็
อืม
บางทีก็เจอพวกนี้บ้างบางทีก็
อ๋อ
ลืมบ้างครับ
ลืมบ้างนะ
เพราะมันนานแล้วครับเพราะไม่ได้เรียนหนังสือแล้วครับ
อืม เอาทำไมอ่ะ
ปิดเทอมครับ
ปิดเทอมนะโอเคนะ
ครับปิดเทอมแล้วก็เลยมาบวช
ไว้เปิดเทอมก็ไปเรียนอีกเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้สุดยอดเลย ไกลกู มัวไปเรื่อยเลยไกลเหรอ